ท่านผู้ชมครับ Toyota Alphard โฉมปี 2020 พร้อมด้วยลิ้น Modellista นะครับรอบคัน นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันอย่างเต็มตามุมด้านหน้าชัดๆดูสง่าและสวยงามมากๆนะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับ ท่านผู้ชมครับ ระบบไฟหน้านะครับเป็นระบบ LED ให้ความสว่างมากๆนะครับและเป็นระบบ Bi LED คือไฟสูงไฟต่ำอยู่ในเลนโปรเจคเตอร์ นะครับและโปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็นตัวท็อปที่มีเลนลูกแก้วเรียงกัน 3 ลูกไฟ daytime และไฟเลี้ยววิ่ง dynamic มาครบเซตเลยในเซตนี้และที่สำคัญไฟหน้านะครับเป็น RHD ก็คือสำหรับ รถพวงมาลัยขวานั่นเองท่านผู้ชมหลายๆท่านนะฮะที่เคยไปทำจากที่อื่นมานะครับเข้ามาปรึกษาอันนี้เนี่ยทางศูนย์บริการของเรานะครับก็เลยขอประชาสัมพันธ์นะครับให้กับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจดูไฟหน้าดีๆนะครับถ้าเป็นโคมสเปคจีนพวงมาลัยซ้ายนะครับไฟจะแยงตารถสวนทางท่านผู้ชมลองสังเกตง่ายๆนะครับจอดรถเข้ากำแพงแล้วส่องไฟดู ถ้าม่านขึ้นขวาแบบนี้นะครับรับรองว่า แยงตารถสวนทางแน่นอนนะครับและตั้งระดับ ก็ไม่ได้ต่อให้เราตั้งต่ำลงไปนะครับทัศนวิสัยในการขับขี่ก็หายไปแล้วเพราะแสงไฟโปรเจคเตอร์ไฟหน้ามันควรที่จะพุ่งไกลพุ่งตรงลงพื้นไม่แยงตารถสวนทางอันนี้เน้นย้ำและสำคัญมากๆจริงๆนะครับทางศูนย์บริการของเราจัดให้ตรงสเปคกับรถยนต์ในเมืองไทยถูกต้องตามกฎหมายนะครับเห็นโฉมหน้าแบบนี้นะครับเห็นไหมครับมาพร้อมกับโปรงหน้ากระจังหน้าลิ้นโมเดลลิต้านะครับท่านผู้ชมครับให้ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ Alphard 30 นะ คันนี้นะครับแปลงจาก Alphard 20 ตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2014 พูดง่ายๆว่าโฉมปีเก่า มาทำเป็นโฉมตัว 30 ได้แบบนี้เลยอันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเห็นแค่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนะครับนี่ฮะตัวนี้เนี่ยเราจัดเต็มให้ครบเลยนะครับ คิ้วโครเมียมนะครับกระจกข้าง ประตูสไลด์ด้านข้างนะครับและโครเมียมนะครับยาวมาถึงด้านท้ายนะครับ พร้อมด้วยชุดแต่งโมเดลลิสต้านะครับด้านล่างชายล่างมาครบหมดเลย และที่สำคัญที่ผมเน้นย้ำและบอกว่ามีเสน่ห์มากๆสำหรับรถคันที่เป็น Alphard 20 Vellfire 20 แล้วมาแปลงก็คือ ต้องเปลี่ยนกระจกนะครับ3บานหลังเพราะมันเป็นเสน่ห์ตัวนี้นะครับกระจกบานนี้และกระจกบานท้ายนะครับ2บานด้านข้างแบบนี้จะต้องประกบกันแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ประกบกันพูดง่ายๆว่ากระจกจะดูเสน่ห์ของเขาคือเห็นไหมกระจกเขาจะยาวเรียงเต็มมาเลยนะครับ แล้วก็มาเต็มถึงนี่นะครับแต่ตัวเก่าก็จะมีเสาสีขาวต่อให้ท่านผู้ชมนะครับทำเสาสีขาวไปแรปสติกเกอร์สีดำนะครับหรือมีตัวกาบ อะไรต่างๆนะมาปิดบังบดบังมันนะครับมันก็จะดูหลอกอยู่นะครับฉะนั้นตัวของเรานะครับที่เราเน้นย้ำก็คือสเกลที่เป็นของแท้นะครับเพราะตัวนี้เราเป็นกระจกของแท้ นะครับเห็นไหม3บานเรียงติดกันนะครับ และไฟท้ายนะครับที่สำคัญมากๆนะครับเราใช้ไฟท้ายสเกลแท้คุณดูนะครับไฟท้ายชิ้นใหญ่และชิ้นตัวทับทิมนะครับเป็นงานที่แยกชิ้นกันเห็นไหมเป็นงานที่แยกชิ้นกันนะครับฝากระโปรงเราใช้ของแท้นะครับชุดกันชน นะครับและกาบล่างไฟตัวเนี้ย ของแท้ทั้งหมดนั่นแปลว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเมื่อไหร่เราใช้ฝากระโปรงของแท้นะครับ ไฟนะครับที่เป็นสเกลของแท้แบบเนี้ยนะครับเวลาเราจัดทำเข้าไป เราทำตัวรถดึงหาสเกลแท้งั้นแปลว่ารูปโฉมที่คุณได้ไปคือสเกลใกล้เคียงกับของแท้ทั้งหมดนะครับสังเกตนะครับของเดิมนะครับรถจะดูสั้น สั้นป้อมนะครับตอนนี้เนี่ยเรายืดมายาวขึ้นเห็นไหมยาวขึ้นนะครับแล้วไม่อ้วนนะครับดูผอมนะดูด้านนี้ก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับระบบไฟท้ายนะครับเห็นไหม สวยงามเป็นสง่ามากๆอันนี้สำคัญมากๆเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้นะครับก็คือไฟหน้าแล้วเนี่ยก็ต้องไฟท้ายด้วยนะครับคุณดูไฟท้ายนะครับแสงออกเต็ม ไฟเลี้ยววิ่ง dynamic นะครับและมีไฟถอยและไฟตัดหมอกหลังที่เป็นระบบ LED ส่วนด้านข้างบนนี้นะครับเป็นไฟแต่งนั่นเองมาพร้อมกับชุดสปอยเลอร์เลยนะครับเป็นไฟ welcome จังหวะที่เราเปิดรถจังหวะแรกต้อนรับนะครับไฟ welcome จะวิ่งกวาด นะครับแล้วก็มีไฟหรี่ไฟเบรกและระบบไฟเลี้ยวอันนี้เป็นไฟแต่งที่เพิ่มเติมเข้าไปอันนี้คือรายละเอียดของมุมด้านท้ายทั้งหมดแบบนี้นะครับที่ท่านผู้ชมนะครับจะได้ไปนะครับถ้าลูกค้าก็มาทำนะจะได้โฉมแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดู สังเกตนะครับฝาท้ายนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ เห็นไหมครับว่าไฟท้ายกับตัวทับทิมนะครับแยกกัน เป็นสง่าสวยงามมากๆแบบนี้นะครับทั้งหมดคือเป็นสเกลแท้ทั้งหมดเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหม ตัวรางน้ำนะครับเวลาน้ำมาเนี่ยมันก็ไหลลงข้างล่างอยู่แล้วนะครับ แล้วซีลยางตัวนี้ประกบชิดสนิทแน่นหมดนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวภายในนะครับตัว backlight พวกนี้นะครับเห็นไหม จัดเข้าทรงทั้งหมดเลย นะครับ ที่สำคัญนะครับผมอยากให้ดูนะฮะเห็นไหมว่าตัวสเกลพวกเนี้ยนะครับที่เราจัดทำมาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัว30เพราะเราทำไล่จากตัวของแท้เอาตัวรถเข้าหาตัวอุปกรณ์เห็นไหมครับนี่อันนี้ไฟก็มาประกอบเข้าชิดสนิทหมดแล้ว ครับด้านนี้ นะครับ ครบถ้วนเลย นะครับนี่ คอนเซปต์ AH20 ปี 2008 ถึง 2014 นะครับไม่ว่าจะเป็น Vellfire หรือ Alphard นะครับ แปลงเปลี่ยนโฉมนะครับจับยกเซตเข้าแบบนี้ นะท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่ไม่อยากขายทิ้ง นะครับราคาตกรับราคาไม่ได้ มาแปลงเปลี่ยนโฉมได้นะครับติดต่อสอบถามกับทีมงานของเราเข้ามาได้เลยครับ